สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หนึ่งจะไม่ลบไลฟ์สดนี้นะคะ จะเก็บไลฟ์สดนี้ไว้นะคะ เอ่อ <coughs> จะแจ้งให้ทราบว่า ลูกค้าที่สั่งกล่องสุ่มมา ในวันที่ เท่าไหร่ กล่องสุ่ม ฮะ ลูกค้าที่สั่งสวัสดีนะคะเจ็ดแปดพันสามร้อยคนดู ลูกค้าที่สั่งกล่องสุ่มมาในวันที่ ยี่สิบสาม เป็นกล่องสุ่มแป้งและลิปนะคะ จะมีลูกค้าได้ของจำนวนหนึ่งแล้วก็จะมีจำนวนหนึ่งที่ไม่ได้ของ เพราะว่า จะแจ้งให้ทราบว่าทางรถขนส่งแป้งและลิปนะคะ เกิดอุบัติเหตุเนาะก็เลยทำให้ของเสียหายนะคะ เลยต้อง ตีของกลับคืนไปที่โรงงานนะคะ แล้วก็รอรอทางโรงงานเนี่ยขึ้นผลิตใหม่เนี่ยใช้เวลานานมาก นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ ซี เอฟ กล่องสุ่มมาแล้ว <coughs> มีแอดมินติดต่อไปนะคะ ลูกค้าสามารถขอคืนเงินได้นะคะแอดมินก็จะทำการคืนเงินให้นะคะ แล้วก็ ลบลูกค้าออกจากกลุ่มสมาชิก วี ไอ พี นะคะ หรือว่า สอง ถ้าลูกค้าไม่คืนเงินจะเปลี่ยนเป็นสินค้าอย่างอื่นได้นะคะ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เปลี่ยนเป็นรุ่นอื่นได้นะคะ หนูขอโทษด้วยนะคะ ลูกค้าขาคือมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆนะคะ ขอโทษทุกคนที่ สั่งของมาแล้ว แล้วเอ่อ แล้วแบบมีปัญหา ลูกค้าขาฟังนะ หนึ่งหมื่นสามพัน คนดูหนึ่งจะไม่ได้ลบไลฟ์สดนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหนึ่งกำลังเดินทางลงใต้นะคะ เดินทางลงใต้นะคะ แล้วก็ รัฐบาลไทยนะคะหนึ่งจะไลฟ์แจกให้เร็วๆนี้นะไอ้รัฐบาลไทยธูปปู่นะคะ จะลงให้ในกลุ่มเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะได้ไลฟ์แจกไหมนะคะ เนาะ วันที่หนึ่งตรงกับวันจันทร์ใช่ปะ
อังคาร
วันที่หนึ่งตรงกับวันอังคาร ดูดูวันที่หน่อย
วันอังคารครับ
สวัสดี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย คนดูนะคะหนึ่งขออนุญาตแจ้งข่าวนะคะ ว่า ลูกค้าท่านไหน ที่สั่งกล่องสุ่มมาในวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ แล้วยังไม่ได้ของนะคะ คือบางคนอะยังไม่ทันยังของยังไม่ยังไม่ได้ส่งออก หรือบางส่วนอะ อาจจะไม่ได้ของนะคะ เพราะว่า ทาง <coughs> รถที่ขนส่งสินค้าค่ะ ที่ส่งจากโรงงานมาให้กับเหนือเกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็เลย ทำให้แป้งและลิปอะค่ะ มันมันมันสูญมันสูญเสียแบบแบบมันเสียหายอะค่ะ มันมันพังอะเนาะหนึ่งก็เลย เอาแป้งและลิปนะคะตีกลับคืนไปที่โรงงานซึ่งรอโรงงานขึ้นลายผลิตใหม่อ่ะใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งเดือนซึ่งมันนานไปนะคะหนึ่งก็เลยถ้าลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าแอดมินติดต่อไปว่าไม่ได้ของอ่ะ ก็ ถ้าจะขอเงินคืนทางเราก็ยินดีที่จะคืนให้หรือถ้าลูกค้าท่านไหน ต้องการที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เออถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนรุ่นนะคะทางเราก็ยินดีนะคะก็คือถ้าสมมุติลูกค้าเปลี่ยนรุ่น เปลี่ยนรุ่นเป็น รุ่นมหาเศรษฐี ถ้าเปลี่ยนเป็นมหาเศรษฐีหรือเหรียญปู่ให้ไปเลยในราคานั้น
ไม่ต้องเพิ่มเงิน
ฮะ ไม่ได้ยกมาราคา ต่ำกว่าที่ลูกค้าโอนลูกค้าโอนสามร้อยสามสิบสามบาท ไม่ต้องเพิ่ม
คือเอาทั้งได้ทั้งเหรียญปู่แล้วก็มหาเศรษฐี
คือลูกค้าเลือกได้จะเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
จะไม่ต้องเพิ่มเงิน
แต่ไม่ต้องเพิ่มเงิน คือลูกค้าถ้าคนไหนจะเปลี่ยนนะคะก็คือจะสามารถเปลี่ยนได้ถ้าจะเอารุ่นมหาเศรษฐีปกติปล่อยสามเก้าเก้าลูกค้าไม่ต้องเพิ่มเงินค่ะลูกค้าได้ไปในราคาสามร้อยสามสิบสามบาทหรือถ้าลูกค้าท่านไหนจะเปลี่ยนเป็น เอ่อ รุ่น เหรียญปู่นะคะก็ได้ในราคาสามร้อยสามสิบสามบาทโดยไม่ต้องเพิ่มเงินนะคะเพราะว่า หนึ่งหนึ่งแทนคำขอโทษให้นะคะเพราะว่า มันเกิด เหตุฉุกเฉินขึ้นแล้วจริงๆนะคะหนึ่งก็น้อมรับในความผิดพลาดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะแก้ไขปรับปรุงให้เร็วที่สุดนะคะเพราะอุบัติเหตุมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถคาดการได้นะคะแต่ก็ถือว่าเป็นความผิดของทางหนึ่งหนึ่งขอโทษลูกค้าทุกท่านนะคะที่
แล้วหนึ่งจะพูดอะไรให้ฟังนะงวดนี้นะ หนึ่งไป หนึ่งไปนี่มาใช่ไหมหนึ่งไปไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่มาแล้วหนึ่งก็ไป จุดธูปค่ะ จุดธูปกราบไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่แต่หนึ่งไม่ได้ไปจุดขอแนวทางนะ หนึ่งก็เลยไปนั่งเขย่าเซียมซี พอได้เซียมซีออกมาปั๊บ ทุกคนจะเห็นเลขเซียมซีหนึ่งแล้วใช่ปะ นี่คือเซียมซีหนึ่ง เซียมซีหนึ่งได้เลขหนึ่งสอง เซียมซีหนึ่งนะคะได้เลขมาหนึ่งสองซึ่งในกลุ่มอ่ะหนึ่งให้ไปก็จะเป็นหนึ่งห้าถูกไหมคะหนึ่งให้เลขหนึ่งห้าไป หนึ่งให้เลขหนึ่งห้าไปถูกไหมคะทีเนี้ยพอ ทุกคน อยากได้อ๋อ พอทุกคนอยากได้ เลขรัฐบาลไทยหนึ่งก็บอกว่าแม่เซียมซีอ่ะหนึ่งอ่ะไม่ได้เขย่าทุกงวดหนึ่งอ่ะมีโอกาสได้ไปกราบเพราะว่าหนึ่งน่ะ ไปที่นั่นแล้วพอดีว่า ผู้ใหญ่อะค่ะเขาไปกราบหนึ่งก็เลยแบบอาศัยใบบุญไปกับท่านด้วยก็เลยไปกราบเซียมที่นั่นซึ่งตามตำนานแล้วเนี่ยเจ้าพ่อเขาใหญ่เนี่ย ศักดิ์สิทธิ์มาก มากเลยนะคะแต่หนึ่งไม่ไม่เคยได้ไปกราบเลยหนึ่งก็เลยไปกราบท่านครั้งแรก พอไปถึงปุ๊บอะไปกราบท่านหนึ่งก็เอาเหล้าไปถวายเอาดอกดาวเรืองอะค่ะที่เป็นที่เป็นพวงมาลัยอะไปถวายให้กับท่านเนาะทีนี้ ก็เลยเขย่าเซียมซีแต่ในใจหนึ่งอะหนึ่งหนึ่งบอกว่า เอ่อขอให้การเขย่าเซียมซีครั้งนี้ของหนึ่งอะ ให้เลขที่ออกที่อยู่ในเซียมซีออกรัฐบาลไทยนะคะทีนี้หนึ่งก็เลยเขย่าออกมาปั๊บก็ได้เลขมาเป็นหนึ่งสองซึ่งห้ากับสองตัวเดียวกันนะหนึ่งก็เลยหนึ่งก็เลยเอาลงกลุ่มให้ลูกค้าไปนะคะ สองหนึ่งห้าหนึ่งก็แล้วแล้วหนึ่งก็เลยขอพรท่านว่าถ้าเกิดว่า สำเร็จหนึ่งจะกลับมาแก้บนด้วยกันถวายเหล้านะคะถวายเหล้าอีกแล้วก็ หนึ่งอะ ไปนั่งอ่านเซียมซีในเซียมซีในคำทำนายอะทำนายว่าจะได้โชคลาภ จะได้โชคลาภจะถูกหวยจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู คือดีมากใบที่หนึ่งเสียงใบที่หนึ่งเสี่ยงได้อะดีแบบดีมากเลยอะหนึ่งก็เลยแบบเฮ้ย เอาละฉันจะแบบฉันจะแบบ งวดนี้ฉันจะรวยแต่ว่า